สวัสดีค่ะ น้องๆนักศึกษาใหม่ที่น่ารักทุกคน พี่ชื่อพี่บุศรินทร์ ปัจจุบันรับราชการครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพานพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เชียงราย ที่เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยม วิชาภาษาไทย และระดับปริญญาโท ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการสอนภาษาไทย พี่มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่พี่เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย วันนี้พี่มีเทคนิคและวิธีการเรียนในระดับมหาวิทยาลัยมาแบ่งปันให้กับน้องๆนักศึกษาใหม่ทุกคนค่ะ สำหรับเทคนิคของพี่ประการแรก ก็คือพี่มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง ว่าพี่จะประสบความสำเร็จในด้านการเรียนอย่างแน่นอนค่ะ ประการที่สองพี่มีความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อคณะครูอาจารย์ทุกท่านที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่พี่ ประการที่สามพี่มีความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ประการที่สี่พี่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเรียน การทำงาน อย่างเต็มตามศักยภาพตามที่พี่ได้รับมอบหมาย และประการที่ห้าพี่มีเป้าหมายที่ชัดเจน นั่นก็คือการสำเร็จการศึกษาอย่างภาคภูมิใจ หากน้องๆมีความเชื่อมั่น ความศรัทธา มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้ว พี่เชื่อมั่นค่ะ ว่าน้องๆทุกคนจะประสบความสำเร็จตามสิ่งที่น้องๆมุ่งมั่นและตั้งใจได้อย่างแน่นอน หลังจากที่พี่สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีแล้ว พี่ก็มีความตั้งใจที่จะสอบเข้ารับราชการครู แต่เนื่องจากยังไม่มีการเปิดสอบบรรจุครู พี่จึงไปสอบคัดเลือกเป็นครูอัตราจ้าง ที่โรงเรียนราชวินิตบางเขน กรุงเทพมหานคร บัณฑิตจบใหม่จากทั่วสารทิศต่างหลั่งไหลมาสอบที่โรงเรียนแห่งนี้ เนื่องจากเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง แต่ด้วยศักดิ์ศรีแห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ที่ได้หล่อหลอมให้พี่เป็นบุคคลที่มีพร้อมทั้งความรู้ ความสามารถ บุคลิกภาพ และความเป็นครู จึงทำให้พี่สอบแข่งขันได้ลำดับที่1 ได้ทำงานเป็นครูอัตราจ้าง ที่โรงเรียนราชวินิตบางเขน กรุงเทพมหานคร อย่างน่าภาคภูมิใจค่ะ หลังจากที่ทำงานได้ระยะหนึ่ง มีการสอบบรรจุเข้ารับราชการครู ความท้าทายความตื่นเต้นได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งค่ะ ในช่วงเวลากลางวันพี่สอนหนังสือนักเรียนตามปกติ และในช่วงเวลากลางคืนจึงเป็นช่วงเวลาที่พี่ได้อ่านหนังสือเตรียมสอบ สำหรับการสอบในครั้งนี้สำคัญและยิ่งใหญ่กับพี่มากค่ะ พี่จึงมีความตั้งใจมุ่งมั่น และผลแห่งความตั้งใจของพี่ วันประกาศผลสอบเป็นวันที่พี่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิต พี่สอบบรรจุครูได้ลำดับที่ 1 ของจังหวัดเชียงราย บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนแม่สวยวิทยาคม อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย วันนี้พี่จะมาบอกเทคนิควิธีการสอบอย่างไรให้ได้ลำดับที่ 1 ประการแรก พี่มองเป้าหมาย พี่คิดว่าเป้าหมายของพี่นั่นคือการเป็นครู ฉะนั้นพี่เป้าหมายของพี่ชัดเจนมาก ประการที่ 2 หลังจากคิดแล้วพี่ลงมือทำ พี่อ่านหนังสืออย่างหนัก ช่วงเวลากลางคืนเป็นช่วงที่พี่มีสมาธิที่สุด พี่จึงอ่านหนังสือสัปดาห์ละ 1 เรื่อง อ่านโดยเข้าใจให้ถ่องแท้ แล้วจึงทำข้อสอบเสมือนจริง ค้นหาคำตอบให้ได้ความรู้ที่ถ่องแท้ แล้วจึงทบทวน ด้วยการทบทวนจากสิ่งที่เราบันทึกไว้ในสมุดโน้ต คิดแล้วลงมือทำจึงนำไปสู่ความสำเร็จค่ะ พี่ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะ ไปสู่เป้าหมายและความสำเร็จในชีวิต พี่ทำได้ น้องๆทุกคนทำได้ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ